สำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มกวินท์ ดูวาลและเน็ตไอดอลสาวปุ้มปุ้ยพรรณทิพา เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ เพราะมักจะมีโมเมนต์ความฮารวมถึงโมเมนต์แซ่บๆ สิบแปด บวกมาฝากแฟนๆตลอด แต่คู่นี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหานะคะ เพราะล่าสุดก็ได้มาร่วมพูดคุยและขอคำปรึกษาจากพี่อ้อยพี่ฉอด รวมถึงพี่อั๋นในรายการ Club Friday Show เพราะคู่นี้เจอปัญหาชีวิตคู่ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่พอมันสะสมก็กลายเป็นปัญหาใหญ่นั่นก็คือติดเกม ปุ้มปุ้ยเล่าว่าเรื่องเล่นเกมเป็นเรื่องหนึ่งที่ปุ้ยรู้สึกว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านใหม่ บ้านมันหลังใหญ่ขึ้น แต่กลายเป็นว่า ปุ้ยเคยปรึกษาผู้จัดการเลยว่าเนี่ยแกคิดดูขณะฉันแต่งงานแล้วฉันยังเป็นคนที่เหงาที่สุดเลย มีบ้านหลังใหญ่ประสบความสำเร็จ แต่ทำไมถึงต้องมานั่งอยู่ในห้องนอนคนเดียวในขณะที่แฟนเล่นเกมฟังแล้วเศร้าไหมล่ะ แล้วเขาติดเกม หนูไม่โอเคกับการที่กลับมาบ้าน คือเราไม่อยากเห็นเขานั่งเล่นเกมอะ ถึงเราไม่ได้มีอะไรคุยกันเยอะเหมือนเมื่อก่อน เพราะเราคบกันมานานแล้ว แต่อย่างน้อยมานั่งข้างๆกัน คุณจะทำอะไรก็ทำ แต่ไม่ใช่แบบ หนูรู้สึกว่าการที่เขาเล่นเกมมันคือการที่เอาเขาออกไปอีกโลกหนึ่ง แล้วโลกนั้นหนูไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วย แล้วสิ่งที่เขาจะแก้ไขคือ โอเค เราจะไม่เล่น กวินตอบมาว่า เราไม่ได้พูดว่าเราไม่เล่น ปุ้มปุ้ยพูดต่อว่า ฟังเราก่อน ตาเราพูด แล้วพอเรามานั่งคุยนั่งปรับนู่นนี่กัน สุดท้ายจุดตรงกลางก็คือเขาพูดออกมาเลยว่า เธอ เราติดเราเลิกเล่นไม่ได้กวินยอมรับเลยว่าติด เพราะว่าเราติดจริง คือนางจะคิดว่าผมไม่ทำงาน แต่ผมมีช่วงเวลาทำงานของผม แล้วมีช่วงเวลาส่วนตัว เราเล่นเกมในช่วงเวลาของเรา แล้วบางทีก็เล่นยาวไปเพราะไม่ได้ดูเวลา ฉะนั้นบางทีมันอาจจะกระทบชีวิตคู่ของผม ซึ่งบางทีเวลานางเดินเข้ามานางไม่พอใจ เพราะว่านางเก็บมาหลายรอบแล้ว นางก็จะทำหน้าเหวี่ยงใส่ แล้วผมก็พูดไปหลายรอบแล้วว่าอย่ามาทำแบบนี้ มันทำให้เรารู้สึกแย่ เพราะว่าแทนที่จะพูดว่าเธอเลิกเล่นเกมนะ ไปกินข้าวกัน มันไม่มีแต่ว่ามันจะต้องทันที เพราะว่าผู้หญิงเขาเป็นกันแบบนี้ เขาต้องการทันที ห้ามรอห้านาที ปุ้ยเล่าต่ออีกว่า หกโมงเช้าเราตื่นนะ เจ็ดโมงทำงาน ถ่ายวอล์ก คิดคอนเทนต์ ทำอะไรทั้งวันทั้งมวล รถติดกว่าจะถึงบ้านสองทุ่มค่ะพี่ เพราะฉะนั้นบางวันหนูแทบไม่มีเวลากินข้าว หนูจะต้องมากินข้าวเย็นกับเขา เพราะฉะนั้นเวลาที่หนูเหยียบเท้าเข้ามาในบ้านปุ๊บ คนที่ไม่ได้กินข้าวและทำงานหนักมาทั้งวันจะต้องรอเขาเล่นเกมเสร็จตานี้ก่อน แล้วพอเราย้ายบ้านไปอยู่ราชพฤกษ์ร้านอาหารมันไม่ได้เปิดดึกเหมือนทองหล่อค่ะ สองทุ่มครึ่งคือไม่มีอะไรให้กินแล้ว งานนี้พี่ๆในรายการก็ได้ให้คำแนะนำกับทั้งคู่ไปว่า ไปหาตรงกลางเพราะต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเอง ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้ด้วยนะคะ เพราะเป็นอีกคู่ที่น่ารักมากๆ ขอให้เจอตรงกลางระหว่างการอยู่ร่วมกันในเรื่องของการติดเกมได้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ